ว่าตอนนี้ถูกกักกันบริเวณแล้วครับ เป็นการเข้าใจผิด คิดว่าเป็นโพทองครับ
ทั้งยุงก็กิน ลิ้นก็กัด สุดแสนอนาถนี่หนุ่ม ถ้าเราคิดแยก แต่กลุ่มคงถูกผู้คุมเขาเขียมาติดคุก นอนแค่คิดถึงแต่แม่กับเมีย สวัสดีครับโต้งทั้งที่เราไม่ผิดเนี่ยต้องเกิดมาติดคุกทำไมเป็นเวรกรรมของเราสองคนวะ
เออเขาบอกว่ามึงไม่ชื่อก็ไล่จับผิดตัว
ไอ้โพทองไหนก็ไม่รู้เนี่ย
โพทองเลยแล้วก็ชื่อโพเงินมึงก็บอกเขาไปแล้วอ่ะเขา
กูชื่อโพแก้ว โพเงินไหนอะมึงบ้าเปล่า
โพเงินเปรียบเสมือนพ่อ โพทองเปรียบเสมือนแม่
อ๋อ มึงมันกระทายกเก่าดีกว่า
ใช่ครับ
เนี่ย กูพูดไปมันก็ไม่เชื่อ หาว่าเราเอาสร้อยเข้ามา แล้วตอนเนี้ยสงสัยตั้งตองเนี่ย ต้องบ่นถึงเราแน่เลย หายมาหลายวันแล้วด้วย แม่กูอีก
แล้วแม่มึงจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย
กูห่วงแม่กับห่วงเมียว่ะ
กูห่วงแม่มึงด้วย
สเลด
เพคะ
มึงไม่เลิกคิดอีกเหรอ
เมื่อสักครู่เนี้ยมันรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้
จะได้ออกกันจะได้ออกกันไหมเนี่ย
จะออกยังไงอ่ะ
แล้วฉันจับตัวใครมาแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิเพคะหม่อมฉันก็งงเหมือนกัน
เฮ้ย
เอาอย่างนี้แล้วกันนะเพคะ ไม่ว่าจะโพแก้วหรือโพทอง ก็เอาแม่งมาเลยสักโพนึงจะตายไหมคะ
เออ ก็ใช่อะเนาะแหมสองคนก็น่ากินทั้งคู่
ไปเลยไหมคะหญิง
นี่กูขนลุกว่ะ
นะ
เออนี่ขนลุกสู้เลยไม่เป็นไร
มันลุกทำไมวะ
เออไม่รู้สิมันเหมือนอะไรจะมาเคอเหมือบกูอะเนี่ยมันซื่อนะกูอีกแล้วเนี่ย
โดนลิ้นหรือเปล่าโดนลิ้น
เออเดี๋ยวยุงก็กัด
ยุงก็กัด
อุ้ย
งอนไม่อยากจะมองหน้าหรอก
โอ้ยอายุกระปูนี้นะงอนแหง
ไปเลย
นี่แหมไร่หญิงเลยนะทำไมเนี่ย ที่ฉันมาในครั้งเนี้ย ฉัน ต้องการจะมาปล่อยตัวพวกเธอไง
ฮะ
ได้แล้วจ้าจะมาปล่อยตัวออกจากคุก
เอ๊ะ จะปล่อยดีไหมนะ เอ๊ะ สแตนเล
เพคะ
ส
ปล่อยตัวเราอะ
วันนี้เป็นวันอะไรนะ
โอ๊ย
เลิกดีหรือเปล่า
วันนี้วันจันทร์เพคะ
จริงเหรอ
ใช่เพคะ
วันจันทร์ใช่ไหม นี่ พวกเธอ พวกเธอพยายามอย่าทำตัวกากกันนะ
ทำไมล่ะเพคะ
ก็ถ้าหากว่าทำตัวกากฉันกลัวว่าต้องจากกันไง
องค์หญิงไม่มีคำกรทุกขาด
อืม คำคมเยอะองค์หญิงพูดจริงหรือเปล่าจะมาปล่อยกระหม่อมฉันเนี่ย
ก็พูดจริงอะสิ
แล้วทำไมอยู่ดีก็เดินจับแล้วปล่อยเพราะอะไรอะพี่ค่ะ
ก็คือว่า หญิงเนี่ยเข้าใจผิดนิดหน่อย
ใช่แล้วจ้ะ
ขอโทษนะขอโทษ
เข้าใจผิดแสดงว่าจับตัวคนร้ายได้แล้ว
ใช่ ฉันจับตัวผิดมา ฉันขอโทษนะ
เฮ้ย ไอ้โต้งเขาปล่อยเราแล้ว
มึงกลับไปเลย
เอ้า เฮ้ยมึงไม่อยากออกจากคุกเหรอ
มึงจะครับปล่อยแน่ใช่ไหม
อ่ะ ก็ปล่อยแน่สิ
งั้นมึงออกเลยกูอยู่กูคนเดียว
เอาไอ้โต้งทำไมอ่ะ มึงต้องไปกับกูสิ
ไม่ไม่
ทำไมอ่ะ
ถ้ากูอยู่ที่นี่
โห
มึงก็กลับไปบอกแม่กับน้องกูด้วยว่าองค์หญิงเขาไม่ปล่อยกูเขาจะเก็บกูไว้ทำผัว
โอ้โหมึง
แหมไอ้นี่รู้ดีอุตส่าห์เม็บไว้ไว้น่ะ
องค์หญิงจะปล่อยก็เปิดคุกก่อนสิไม่ค่ะ
เฮ้ย
ก็ดีอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเม็บแปลว่าอะไร
มันเป็นภาษาของฉัน
สาววัยรุ่นเหรอ
เม็บ
เปิดคุกสิที่ออกยังไงอ่ะ
ออกมาได้เลยจ้ะ
นี่
เขาเปิดแล้วเหรอ
นี่ ไอ้คนนั้นไม่อยากออกใช่ไหมปล่อยแม่งขังให้มันอยู่ตลอดชีวิตอยู่ชั่วโคตรไปเลย
เดี๋ยวเขาจะเก็บไว้ทำผัวไง
องค์หญิงก็หมอฉันออกว่าไทยมากเลย
มา
แล้วหมอก็ตกใจว่าต้องติดคุกตลอดชีวิตซะแล้ว
องค์หญิงนะเข้าใจผิดแล้ว
ก็หมอชื่อโพแก้วนะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่โพทอง
ฉันขอโทษนะที่จับตัวเธอมานะแต่ฉันขอจับก่อนละกัน
ไม่เป็นไรไม่ใช่ค่ะ
อืมองค์หญิง
จับเลย
นี่ ว่าแต่มีงานมีการทำหรือยังเนี่ย
กระหม่อมสองคนยังหางานทำกันไม่ได้เลยพี่ค่ะว่าถูกจับตัวซะก่อนเนี่ย
กูตายแล้วไม่มีงานทำ
พี่ค่ะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าเจ้าอยากทำงาน นี่ เดี๋ยวหญิงจะรับ เธอทั้งสองคนนั้นมาทำงาน อยากทำงานไหมล่ะ
ครับไปเป็นทหารในเมืองหลวงเหรอ
ได้แล้ว ไม่อยากทำงานไหมล่ะ
ก็ ก็อยากทำพี่ค่ะ มันมันเป็นงานยังไงล่ะพี่ค่ะ
อุ้ย
ไอ้โต้งไปไหนไว้โต้ง
งานสบายมาก
จ้า
องค์หญิงได้เงินเดือนเท่าไหร่พระเจ้าค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เงินเดือนนะเหรอห้าหมื่นเน้นเน้น
ห้าหมื่น
เฮ้ย โอ้โห เยอะนะเนี่ย
มึงรับไปเลยเหรอนะ
จะจะจะทำดีไหมล่ะ
มึงจะบ้าเหรอเงินเดือนตั้งห้าหมื่นเขาจะใช้มึงซะตายนะ
แล้วทำไมอ่ะ
มึงต้องถามองค์หญิงเขาก่อนว่างานหนักหรืองานเบา องค์หญิงพระเจ้าค่ะ งานหนักหรืองานเบาเนี่ย
ๆงานเบา
งานเบา เอ้ยงานเบาก็ยังชั่วหน่อย
งานเบา
องค์หญิง
เออ
แล้วเออทำทำในร่มหรือทำกลางแดดอ่ะ
อุ้ยทำในโลกใครก็จะไปให้ทำกลางแดดเล่าอากาศร้อน
โอ้โห ห้าหมื่น
เออเออเอาหญิง เออแล้วทำนอกห้องหรือทำในห้องล่ะ
ก็ต้องทำในห้องละสิ
โอ้โห เดี๋ยวเอาตังค์ก่อนเอาตังค์ก่อน มึงขับมาเรื่องหนาเนี่ย โอ้โห งานเราจะดีขนาดนี้เออ
ครับ
ไม่มีที่ไหนแล้วนะ
ครับ ทำในห้องทำในร่ม
ใช่
เงินเดือนตั้งห้าหมื่น
โอ้ยสบายสบาย
ก็
ไม่ต้องเครียด
องค์หญิง แล้วทำบนเตียงหรือทำข้างล่างล่ะ
ไอ้ยก็ทำบนเตียงอะสิ
โอ้โห
หญิงให้ทำอะไรแน่เนี่ย
อะ
ทำอะไร
ทำอะไรพะยะค่ะ
นี่เข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่า
อยากจะรู้เนี่ย
ก็
ที่ฉันบอกเนี่ย ให้ทำความสะอาดแต่ในตำหนักฉันในห้องฉัน
อ๋อเป็นคนทำความสะอาด โอ้ก็
ใช่
ตกลงพะยะค่ะกระหม่อมรับงานนี้เลย
ลงนะ
เดี๋ยวก็หม่อมฉันเนี่ย จะกลับบ้านไปบอกแม่แล้วก็บอกมึง
อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
บอกไม่ได้
บอกใคร
ไม่ได้ทำบอก
ไม่บอก
ไปลาแม่มันไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
ไปลาแม่ที่บ้านก่อน
ใช่
เดี๋ยวก็หม่อมฉันจะมาเข้าเฝ้าแต่เช้าเลย
โอแก้ว รีบไปก็รีบมานะ
ทูลาก่อนพี่ค่ะ
เดี๋ยวไปรอที่ห้อง
นี่เว้ยไอ้แก้วเว้ย ถ้าเกิดกลับไปบ้านเนี่ย มึงอย่าบอกน้องกูนะว่าเราไปติดคุกมาน่ะ
เฮ้ย กูไม่พูด มึงด้วย
เออ ถ้าเกิดใครพูดนะโดนเตะสามที
ตกลง ไป อย่าพูดนะ